กลับมาพบกันต่อครับกับรายการ Racing Variety ครับ Variety ดีๆ เต็มที่กับกีฬามอเตอร์สปอร์ต
ครับ
วันนี้เก๋ามีเรื่องราวมาฝากสำหรับเจ้าตั้นเดชาไกรศาสตร์ด้วย
ครับผมครับล่าสุดเนี่ยทีมงาน Yamaha Thailand Racing Team นะครับได้เดินทางไปยังเซปังเซอร์กิตนะครับเพื่อทำการแข่งขันนะครับในรุ่น Moto2 ก็คือการแข่งขันรายการรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกครับในศึกมาเลเซียนกลางปีนะครับส่งเจ้าตั้นเดชาไกรศาสตร์เข้าไปแข่งขันในรายการนี้ด้วย
ครับ
สิทธิ์ wild card 2สนาม
ครับ
ส่วนตอนเนี้ยผมได้ไปนั่งพูดคุยกับเขาทั้งคุณตั้นแล้วก็ทั้งคุณแดงกรทัศน์แก่นจันดาซึ่งเป็นผู้กลุ่มทิศทางมอเตอร์สปอร์ตนะครับของ Yamaha Thailand ด้วยนะครับไปติดตามชมครับ
ครับ
ท่านสื่อมวลชนครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ต้องขอโทษด้วยมาช้าไปนิดนึงมีภารกิจจำเป็น เร่งด่วนนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่าน ครับที่มางานวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่นำเสนอข่าวของเดชาไกรศาสตร์ที่อยู่ในระดับ All Japan อยู่สม่ำเสมอ สำหรับวันนี้ผมก็คงอยากจะมาพูดถึงเรื่องของที่เดชาอาจจะก้าวสู่ระดับ World ที่ได้ wild card Moto2 นะครับในสนามเซปังและโมเตกิ ก็ ยังไงก็ฝากให้ พี่น้องสื่อมวลชนด้วยสนับสนุน ข่าวสารของเดชาไกรศาสตร์ซึ่งจะเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งที่ก้าวเข้าสู่ระดับโลกนะครับก็ อยากจะให้ฝากท่านสื่อมวลชนบอกพี่น้องชาวไทยทุกคน ส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้กับเดชาด้วยในวันที่ 13 ตุลาที่เซปังนะครับแล้ววันที่ 27 ที่โมเตกินะครับปีนี้เราได้ wild card 2 สนาม ทางบริษัทแม่เราก็สนับสนุนเต็มที่นะครับ
ครับก็ ขออย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับสื่อมวลชนทุกท่านที่วันนี้มากันค่อนข้างเยอะนะครับผมเองก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอพี่ๆสื่อมวลชน เยอะขนาดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเพราะว่า ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมจะได้เข้าไป ร่วมในรายการระดับโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับในรุ่น Moto2 นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเลยนะครับก็คือ Yamaha Thailand Racing Team นะครับที่ผลักดันผมนะครับให้ก้าวไปสู่ในระดับโลกนะครับในรุ่น Moto2 นะครับหลังจากที่เมื่อ 13 ปีที่แล้วผมเองก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Yamaha นะครับในรุ่น GP 125 มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่จะเข้าไปถึงระดับโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณทีม Yamaha Thailand Racing Team แล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่านนะครับอย่างเช่นสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับแล้วก็น้ำมัน Ineos แล้วก็รวมถึง Yamaha ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนผม ให้ก้าวเข้าไปถึงระดับโลกครับ
ท่านผู้ชมครับในระยะหลังมานี้นะครับนักกีฬาแข่งรถจากประเทศไทยนะครับไปสร้างชื่อเสียงมากมายในวงการมอเตอร์สปอร์ตและที่สำคัญตอนนี้นะครับมีนักบิดของไทยนะครับหลายคนที่ก้าวเข้าไปสู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกแล้ว และที่สำคัญครับตอนนี้มีนักบิดรายหนึ่งที่สร้างชื่อมาแล้วทั้งในระดับอาเซียนและ All Japan ในประเทศญี่ปุ่นนะครับและตอนนี้เขาได้รับสิทธิ์ wild card นะครับเข้าร่วมการแข่งขันในศึกโมโตทู2สนามที่ประเทศมาเลเซียและประเทศญี่ปุ่นไปพบกับเขาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั้นเดชาไกรศาสตร์นะครับและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณแดงกรทัศน์แก่นจันดาซึ่งเป็น
สวัสดีครับ
ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์ของบริษัทยามาฮ่านะครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึง โอกาสที่ได้รับ จากทั้ง มาเลเซียและทั้งญี่ปุ่นในการเข้าร่วมการแข่งขัน ในรุ่นโมโตทูของศึกยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก
ครับ
ก่อนอื่นคงต้องถามไปทางคุณกรทัศน์ก่อนแล้วกันครับว่า มีที่มาที่ไปยังไงครับเราเดินหรือวางเส้นทางไว้ยังไงถึงไปถึงจุดนี้ได้
ก็ในเชิงนโยบายเนี่ย และเชิงทางปฏิบัติเนี่ยมันจะสอดคล้องกันเพราะเราพัฒนาทีมพัฒนานักแข่งและพัฒนาทีมช่างให้ก้าว
ครับ
step เป็น step ในการทำงาน
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับอาเซียนเราก็
ครับ
เราสามารถทำประสบความสำเร็จแล้ว
อือฮึ
จนมาปีที่แล้วเราก็ได้แชมป์ที่ All Japan ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศที่เราคาดหวัง ว่าเรา ไปศึกษา
ครับ
นะครับเพื่อหาความรู้ในระดับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเป็น benchmark ของนักแข่งในโซนอาเซียนทุกคนที่อยากก้าวเข้าไป
ครับ
นะครับเพราะว่าในระดับประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีนักแข่งในระดับพระกาฬอยู่มหาศาล
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เขาจะก้าวสู่นอริกอาเบ้
ฮะ
นะครับนั่นก็เป็นแชมป์
อืม
จากประเทศญี่ปุ่นแล้วก้าวเข้าไปเหมือนกัน
ครับ
เราก็พยายามจะก้าวถึงณจุดนั้น
อืม
นะครับซึ่งเราเองเราก็ทำตาม benchmark ตาม step ไป เป็นขั้นเป็นตอน ในการพัฒนาทีม
อืม ครับ
และพัฒนาเดชาให้ก้าวสู่
ครับ
step นะครับ
อืม
ซึ่งจุดนี้เราก็ก้าวเข้าไปแล้วในระดับ All Japan
ครับ
ที่เราได้แชมป์มาแล้วนะครับซึ่งจุดนั้นเองเป็นตัวจุดประกายที่เราคุยกับบริษัทแม่ว่าต
อืม อืมั
วเขา มีศักยภาพยังไงนะครับเขาก็เห็นเขาก็มาดู
ครับ ครับ
ว่าเขามีศักยภาพแบบไหนเขาถึง
อืม
เราจะผลักดันนักแข่งอาเซียน
ครับ
นะครับก็ไปณจุดนั้น
อืม
นะครับซึ่งไม่ใช่แค่นักแข่งญี่ปุ่น
ครับ
คนไทยก็ทำได้
คนไทยก็ทำได้ครับโดยเฉพาะคนนี้ครับเดชาไกรศาสตร์เดชาครับคุณ
นะครับ ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จมากมายหลังจากที่เริ่มจากรุ่นเล็กๆกับยามาฮ่าเลยตั้งแต่
ครับ ครับ
125 ซีซีไป 150 แล้วก็ก่อนที่จะขยับขึ้นมาบิดรุ่นซูเปอร์สปอร์ต
ครับ ครับ
ครับ ยามาฮ่าให้โอกาสที่ไปบิดในระดับอาเซียนก็คือรายการมอเตอร์ไซค์ในระดับอาเซียนนะครับตอนนั้นคุณรู้สึกไงการร่วมงานกับยามาฮ่าครับ
ครับผมเองเนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มแข่งรถนะครับก็ใช้ รถ Yamaha ลงทำการแข่งขันมาตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ในรุ่น
ครับ ฮะ
One Make Race นะครับที่ใช้รถ Yamaha JR
โอ้ตอนนั้นผมก็ขี่ JR
ใช่ ใช่ครับเขาก็คือเริ่มตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่ระดับ
ครับ
One Make Race ขึ้นมาถึงเกรด
อืม
C เกรด B และเกรด A ในเมืองไทยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
อืม
ยามาฮ่านะครับ ที่สร้างเส้นทาง นักแข่งนะครับ ให้ผมเองได้ก้าวขึ้นมาถึงระดับนี้นะครับตั้งแต่ระดับ
ครับ
มือใหม่
อืม
มืออาชีพแชมป์ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์ออลเจแปนและตอนนี้มาถึงชิงแชมป์โลกครับผม
ครับ ครับโอ้โหโอกาสตรงนี้ wild card 2สนามที่มาเลเซียและญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับ
กว่าที่เราจะสรุปกับทางยามาฮ่ามอเตอร์ซึ่งเป็นบริษัทแม่ได้ใช้เวลานานไหมครับ
เราคุยกันประมาณกลางปีที่แล้ว
ครับ
นะครับหลังจากที่ผลงานเราเห็นว่าเขามาแน่ๆเราก็เริ่มคุย
ครับ
เราไม่ได้คุยแค่บริษัทแม่ที่เดียวเราคุย
อืม
MFJ เราคุยสมาคมของนักแข่งที่นู่น
ครับ
ว่าเราจะก้าวเข้าไปยังไง
อืม
ว่าปีที่แล้วเดือนสิงหาคมผมจำได้ว่าเขาประกาศ wild card ของ All Japan
ครับ
นะครับในรุ่น Moto2 บอกเรามาช้าไป
อืม
นะฮะเรามาช้าไป
ครับ
เขาไม่มีคนแข่ง
เอ้า
เรามาช้ามาก
ครับ
นะครับคือไปเนี่ยคือเขาเพิ่งประกาศไปเมื่อไม่กี่วันนี่เอง
ครับ
ตอนนี้นะก็ เอาปีหน้าแล้วกัน
ครับ
เขาก็จะช่วยด้วยนะครับในเรื่องของ
อืม
MFJ ของญี่ปุ่น นะหรือสมาคมซึ่ง ทีมงานญี่ปุ่นทางนู้นเขาก็สนับสนุนเราเต็มที่ นะครับเพราะเขาถือว่าเราเป็นคนเอเชีย
อืม ครับ
คนแรกที่ทำผลงานได้ขนาดนี้
อืม
ทำให้วงการมอเตอร์สปอร์ตประเทศญี่ปุ่น
ครับ
comeback กลับมาตื่นตัว
อืม
ไม่งั้นถ้วยออกนอกบ้านตลอด
อย่างที่บอกครับเดชาเป็นคนไทยคนแรก ที่ไป เหมือนไปทำให้เสือญี่ปุ่น เสือปลาดิบเนี่ยได้ตื่นตัวขึ้นมาเพราะว่า
ถูกต้อง
ไม่เคยมีใครไปคว้าแชมป์ในบ้านเขามาก่อน
ครับ
ถูกต้อง
คุณเดชาคุณ ใช้เวลากี่ปีนะครับ พอคุณเข้าไปแข่งใน All Japan คุณใช้เวลากี่ปีในการคว้าแชมป์
ครับจริงๆแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า All Japan เนี่ยเป็นรายการที่ทางบริษัทเราหรือทีมเราเนี่ยสนใจมาสักพักหนึ่งแล้วก่อนตั้งแต่เราแข่ง FIM Asia Road Racing นะครับที่ตอนนั้นผมเองก็เป็นแชมป์อยู่
ครับ อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปแจมบางสนามใน All Japan นะครับ
ฮะ
ก็ไปแรกๆก็อาจจะยังทำผลงานได้ไม่ดี ผมเองไปครั้งแรกเนี่ย ได้อันดับที่ 12 นะครับที่ซูโก้แต่ปีต่อมาเนี่ย
ครับ อืม
ผมได้ตำแหน่งที่ 3 แล้วเบียร์สามารถคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรก
อ่า
ในญี่ปุ่น
ครับ
นะครับก็ถือว่าทำให้ทีมเราเนี่ย หันเหจาก การแข่งขันใน เอเชีย
ครับ
ระดับอาเซียนนะครับก้าวเข้าไปสู่ในระดับ All Japan แล้วก็
อืม
ปีแรกที่เราลงทำการแข่งขันเต็มฤดูกาลก็คือปีที่แล้วนะครับก็ผมเองก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ก็ถือว่าเป็นปีที่สมบูรณ์แบบของทีม
ครับ อืม
Yamaha Thailand Racing Team ครับผม
อื มนั่นคือทำให้ทางสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ที่ญี่ปุ่นเขาจับตามองที่เดชาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องง่ายเลยในการผลักดันเขาให้ได้รับสิทธิ์ wild card ในปี 2013
ครับ
อืม
นั่นก็เป็นช่องทางหนึ่งดีกว่า
ครับ
นะครับบริษัทแม่ก็อีกช่องทางหนึ่ง
อืม
คือเราต้องพยายามหาทุกๆช่องทางเพื่อจะผลักดันคนไทย
ครับ ครับ
ก้าวเข้าไปให้ได้
โอ้โห คือฟังแล้วขนลุกจริงเพราะว่าคือเส้นทางของเดชาไม่ใช่ง่ายเพราะคือบ่มเพาะทุกอย่างมาทั้งเดชาทั้งเฉลิมพลเนี่ยคือเติบโตมาค่อนข้างจะพร้อมๆกันใช่ไหมฮะแต่โชคร้ายที่เฉลิมพลไปบาดเจ็บซะก่อน
ครับ
ครับมาถึงขั้นตอนการ ตกลงแล้วกันครับว่าเราจะ ลงแข่งใน Moto2 แน่ๆแล้วเนี่ยทางบริษัทแม่เขาคุยกับเราว่าไงฮะ
บริษัทแม่ก็โอเค วันนั้นผมก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็นั่งทำงานปกติ
ครับ
ก็ ผู้ใหญ่ก็เรียกคุย เออบริษัทแม่มาแล้วนะเขาอยากให้คุณลงแข่งโมโตทู ผม มันเร็วเกินกว่าที่ผมคิดไง
ครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่อ่ะ คุณไปแค่สนามเดียวนะมันมาถึง3สนาม
ครับ โอ้โห
ที่เขาให้เรา
มาเลเซีย
มาเลเซีย
ญี่ปุ่นแล้วอีกสนาม
ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย
อ๋อที่ฟิลิปไอซ์แลนด์ด้วย
แต่ผมขอตอบแค่2สนามตอบเข้าไปแค่2เพราะว่า
ครับ
เซปังเป็นอะไรที่เดชาเคยขี่
ครับ
นะครับแต่อาจจะไม่ได้ขี่เต็มสนาม
อืม
ก็คิดว่าไม่น่ายากนะ
ครับ
โมเตกิเขาก็
ครับ
เคยชนะที่นั่นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
ผมคิดว่า2สนามนี้ พอแล้วล่ะสำหรับเรา
โอเค
ในปีนี้
ครับ
พอไปถ้าไปออสเตรเลียผมคิดว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์เวลาน้อยผมคิดว่า ด้วย factor หลายอย่าง environment หลายอย่างผมคิดว่ามันจะทำให้
อืม ครับ
weak point กลับมาหาเรามากกว่า ผมก็คิดว่าเคาะไปที่2ผู้ใหญ่ก็เห็นด้วย
โอเคครับนี่คือการตกลงกันระหว่างยามาฮ่ามอเตอร์ในประเทศญี่ปุ่นและยามา
ครับ
ฮ่าในประเทศไทยนะครับว่า ตัดสินใจลงแข่งแค่2สนามคือมาเลเซียและญี่ปุ่นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องรายละเอียดตัวรถแล้วก็ความคาดหวังครับว่าเดชาจะทำยังไง
ครับ
แล้วก็ทำผลงานได้ดีแค่ไหนพักสักครู่ครับ